โอเคนะผมยังมีอีกโค้ดหนึ่งที่ผมพลาดไปนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ มาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมก็คือโค้ดนี้เอง number two weapon นะผม new อ่านะครับผม number two weapon new อันนี้เลยนะครับผม ก็กด redeem ไป เราจะได้ beast cell มา สิบสอง นะฮะ อ่า รวมกับอีกอันนึง X มัดนะผมก็จะเป็น สามสิบแปด beast cell นะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับโค้ดใหม่นะครับ ก็ครบแล้วนะโค้ด นะฮะ เราไปดูคลิปกันเลย โอเคนะผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผมเล็กคือนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Beast Force ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาของ craft นะผมอาวุธใหม่นะอ่าฮะแล้วก็บอกจุดเกิดบอสใหม่ด้วยนะครับผมอ่า อ่าแล้วก็เวลาคร่าวๆที่บอสจะเกิดนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันที่ อ่าวัตถุดิบในการ craft อาวุธใหม่ก่อนเลยนะครับ อ่ะ นะครับผมวัตถุดิบที่เราต้องใช้นะฮะ นี่ก็จะมีตัวของ Beast Horn นะครับ ตัวของ Armor อ่า Blueprint นะครับผม Empty Gauntlet Handle แล้วก็ตัวของ Titanium Alloy Frame นะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับผมชิ้นแรกตัว Beast Horn เนี่ยเราจะต้องใช้ Acid Spore นะครับสามอัน Acid Spore หาได้จากไหนได้บ้างนะผม Acid Spore สามารถ craft ได้จากสปอร์สปอร์หาจากไหนสปอร์หาได้จาก เห็ดตัวแรกนะผมหรือว่า Spore Walker นะอ่าไอไคจูธรรมดาปกตินะผมไคจูเห็ดปกติเลย อันนี้สามารถ drop ได้ นะครับส่วนส่วน Acid Spore สามารถ craft ได้และ drop ได้เหมือนกันนะครับตัว Acid Spore เนี่ยจะ drop จะ drop จากตัวของ Spore Walker Elite นะครับผมหรือตัวตัวไอตัวเห็ดที่มันมีสายฟ้านะอ่าก็จะเป็นแบบระดับ Elite นะครับ โอเค ตัว Arm นะครับผมหาได้จากไหน นะครับตัว Beast Arm เนี่ยหาได้จากบอสนะผมไม่หมายเลขเก้าก็หมายเลขสิบนะครับ แล้วก็หาได้จากการ ออกจาก Fortitude ที่สิบนะครับผมอ่าก็ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่อ่า ตัว Beast Arm นะ โอเค Beast Fang นะผมสามารถ craft ได้แล้ว แต่ใช้วัตถุดิบเยอะมาก ผมรู้สึกว่า เปลืองนะผม เปลืองมากเลย นะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจว่ายังหาได้อยู่จากการเอ่ออยู่อยู่ครบ Fortitude ที่สิบหรือเปล่านะผมก็ลองเพื่อนๆลองไปทำมาดู แต่ผมคิดว่าน่าจะยังได้อยู่นะ แต่ถ้าใครไม่ได้ก็มาบอกได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ส่วน Beast Tail ก็หาได้จากการอยู่ถึง Fortitude ที่สิบเลยนะผมฆ่าไคจูสิบตัว แล้วก็อยู่ถึง Fortitude ที่สิบ ก็สามารถได้ Beast Tail มาแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับ Beast Horn นะครับผมตัว Beast Armor เนี่ยนะครับสามารถหาได้จากบอสเท่านั้นเลยนะครับ ตัวนี้นะ Armor นะครับผมหรือใครมีวิธีอื่นหรือเจอวิธีที่แบบเจอตัว เอ็น พี ซี ที่ขายเจ้าตัวนี้ก็สามารถบอกได้นะครับ แต่ที่วิธีเดียวที่ผมรู้ตอนนี้คือ Armor เนี่ยสามารถหาได้จากบอสจากการ drop จากบอสอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะตัว Blueprint นะครับผมตัวที่เป็นเหมือนแผนที่นี้อ่ะ ตัว Blueprint นี้นะผมสามารถหาได้จากมอน ในจุดที่ ไปหาบอสเลยนะผมเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งนี่ตัวนี้นะผมสามารถได้สามารถซื้อได้นะ อ่ามันจะมีมอนที่ขายอยู่นะครับราคา หมื่นห้าพัน นะครับก็สามารถซื้อได้แล้วตัวบูปินอันนี้นะครับ อ่า โอเค นะครับแล้วก็วิธีวิธีเอาบูปินอันนี้อีกอีกวิธีก็คือการ drop จากบอสเหมือนกันนะครับอ่านี่ได้สองวิธีนะตัว empty gauntlet นะผม empty gauntlet ตอนนี้ผมรู้อยู่วิธีเดียวคือการ drop จากบอสนะครับผม ซึ่งผมก็ได้มาแล้วนะครับผมตัว empty gauntlet นะนี่อันนี้นะผม อ่าตัว empty gauntlet นะฮะก็เก็บได้สูงสุดหนึ่งอันแค่นั้นนะครับ อันต่อไปนะผม คือตัวของ handle นะครับผม handle ก็สามารถหาได้จากการ drop จากบอสนะครับอีกแล้วนะครับผม drop จากบอสนะอันนี้ อ่าแล้วก็ตัวของ Titanium Alloy ตัวนี้นะครับสามารถ craft ได้ วัตถุดิบที่ใช้ craft ก็จะมี Weapon Blueprint สิบหกนะครับผม Weapon Weapon Part ก็สามสิบสองนะครับผม Weapon Weapon Scrap นะครับผมเศษอาวุธนะก็สิบหกนะครับผมส่วนเศษอาวุธพวกนี้นะผมสามารถเก็บได้สูงสุดสามสิบสองซึ่ง ตัว Weapon เนี่ยก็ใช้ทั้งหมดเลยส่วนตัวนี้ Blueprint ก็ Weapon Blueprint ใช้ครึ่งหนึ่งนะผมสิบหกตัวนี้ก็ใช้ครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าวิธีฟาร์มตัวนี้ผมก็ได้บอกไปในคลิปห้าสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้แล้วนะผมก็ไปฟาร์ม quest ที่ Spore Spore Walker Elite หรืออาจจะได้ทุก quest เลยนะผมก็ลองดูนะลองสังเกตดูแต่ผมส่วนใหญ่ผมฟาร์มไอ้พวกนี้นะผมจาก Spore Walker Elite นะ ได้ตังเร็วนะผมมันคือมันได้มันมันตีแค่สามตัวก็ได้ตังแล้วนะผมก็ตีอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเร็วสุดแล้วนะผม อ่าได้เงินเร็วได้วัตถุดิบเร็วนะครับผมอันนี้ นะพอได้อันนี้ปุ๊บก็ craft อันนี้ได้เลยหรือไม่อีกวิธีนึงก็สามารถ drop จากบอสได้นะครับผมมีสองชิ้นนะที่สามารถแยก แยกออกมาจากบอสได้ก็คือตัวนี้สามารถ craft ได้นะครับตัวนี้สามารถซื้อได้ นอกนั้นนะ Armor Empty Gauntlet Handle เนี่ยต้องหาจากบอสนะผมเท่าที่ผมรู้ตอนนี้นะ แต่ชิ้นส่วนทั้งห้าอันนี้ก็สามารถ drop จากบอสได้หมดเลย ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องไปสุ่มดวงเอาว่าจะได้ของซ้ำหรือเปล่า นะครับไปเราไปดูจุดเกิดบอสกัน
ร้านกาวิปช็อปมีบริการ map ต่างๆ อาทิเช่น บริการ map Fish จำหน่าย ไอ ดี ไก่ map Fish ไอเทมและเงิน บริการ ไอ ดี ไก่ตัน map Blox Fruits บริการ ไอ ดี ไก่ map Anime Vanguard และยังมีบริการเติม Robux ราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง ปลอดภัยไว้ใจได้ ต้องร้านกาวิปช็อป ใครอยากใช้บริการลิงก์ร้านลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
นะครับจุดเกิดบอสนะผมจะอยู่อยู่ใกล้ๆกับ quest พันห้าหรือตอนนี้ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเป็น เท่าไหร่แล้วนะผมไอ้ quest ที่ตีเห็ดนะครับผมตีตัวมอนเห็ดนะ โอเคก็ตามผมมาได้เลยตัว quest เนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ตัวจุดเกิดนะผมจุด warp ไปที่จุดเกิดของตัวบอสนะครับผมบอสใหม่บอสอีเสานะครับผม ผมไปเรียกมันอีเสา มันเรียกยังไงนะ ผมก็ลองคอมเมนต์ได้นะผมผมไปเรียกอีเสานะครับ นี่นะบอสไอ ตัว quest นะผมตีเห็ดนะอ่า แล้วเราก็มาที่เจ้าหนุ่มนี่เลยที่หน้าตาเหมือนตัวของเอ่อ นานานามินะผมเออนะสุดหล่อเท่ของเรา เราก็กดไปที่มอนตัวนี้นะผม เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เลย แล้วก็เข้าไปข้างใน นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาข้างในแล้ว ก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งที่สาที่ผมบอกว่ามันขายบูปินนะครับ ก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย ก็ให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะที่มีแบบเหมือนเลือดออกหัวเนี่ยนะ อ่าคุยกับเขานะผม อ่า something man this man yeah better be smart right อ้าว อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะเออเขาก็จะไม่ขายให้นะครับ หืมเผลอกดไปมันไม่งั้นเสียหมื่นห้าแล้วเนี่ย แต่ดีเขามีระบบป้องกันเอาเรียบร้อย รีบกดไปหน่อยนะครับผม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่นะครับนี่ อ่ะถ้าเราจะซื้อนะผมบูปินนะเราต้องเสียหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ อ่าก็ถือว่าไม่เยอะนะสำหรับผมตอนนี้นะ เราก็จะได้บูปินมาถ้าใครแบบว่ามันไม่ drop จากบอสสักทีนะ อ่าแล้วตัวบอสนะผมก็ ไม่มั่นใจเรื่องเวลาเกิดนะครับนี่อันนี้จุดเกิดนะเรามาหาเราเดินถัดมาจาก เอ็น พี ซี ที่ขายบูปินนะผมสักเล็กน้อยก็คือ มาคุยกับมอนตัวนี้นะเพื่อเข้าไปข้างในนะครับอ่า ปึ๊บโอเค นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาข้างในแล้วนะผมก็ อย่างแรกที่ให้ทำเลยก็คือหา buff นะผมนี่ buff พวกนี้นะจริงๆแนะนำให้เป็น buff หมัดนะครับผมอ่าอุ้ย มีคนมีอาวุธใหม่แล้วนะครับนี่คนคนนี้เขาเลยเขาได้แล้วนะครับนี่เดเต้นโชว์ด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะเป็นลายต่อไปนะครับที่จะได้อาวุธเจ้านี่ นะครับ โอเค นะ ตัวคลิปผมก็มีคลิปตีบอสไว้อยู่นะครับผม อ่าถ้ารอนานนะนะ ก็แนะนำให้ใช้นะผมสิ่งที่แนะนำให้ใช้ก็คือไคจูหมายเลขเก้าเฮ้ยหมายเลขเก้าอะไรล่ะหมายเลขสิบนะครับแล้วกับตัวขวานนี้นะตัวขวานนี้นะผมเวลาตีห้าฮิตครบห้าฮิตและคลิกขวานะมันจะดึงมอนตัวขึ้นไปแล้วก็ตีรัวๆนะผมซึ่ง damage damage skill นี้ค่อนข้างแรงนะครับ และทำให้ศัตรู stun ด้วยไง นะครับคือไปหมุนอยู่กับเราอยู่ข้างบนนะผมเออทำให้เพื่อนๆนะครับมีจังหวะในการเข้านะผมหรือว่าพักเพิ่มเลือดอะไรพวกนี้นะ อ่าโอเค นะครับแล้วก็ตัวไคจูหมายเลขสิบเนี่ยมันมี skill ที่สามารถดูดเลือดได้นะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะโดน nerf เรื่องการดูดเลือดมาก็คือก็ตามนะครับผมแต่ก็ยังดูดเลือดอยู่นะก็แนะนำให้มีคนอื่นด้วยนะในการตีมอน นะครับแต่เรามาตีบอสเนี่ยเรา มันมีคนที่มาพร้อมที่มาจะรอตีอยู่แล้วนะถ้าเขายังไม่ได้นะแต่นี่เขาได้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขามา ทำอะไรอีกนะครับ แต่ก็ดีนะผมเป็นเพื่อนช่วยตีนะ เพื่อนช่วยตีของผมนะครับ ไปเดี๋ยวเราตัดไปตอนบอสเกิดกันเลยนะผม โอเคนะผมตัวบอสอีเสาเกิดขึ้นแล้วนะผม <laughs> อีเสาอีกแล้วนะผมตัวบอสเกิดแล้วนะตอนนี้นะผมก็แนะนำให้ใช้ไคจูหมายเลขสิบนะผมในการสู้กับบอสตัวนี้นะผมเพราะว่ามันมี skill ดูดเลือดก็คือ skill R นั่นเองนะครับผม Grab Heavy เนี่ยเห็นไหมเลือดผมเพิ่มขึ้นนะฮะนี่ นะครับก็ให้ใช้นะผมตัวนี้เลยนะซึ่งผมก็ทำคลิปสอนหาไปแล้วก็ไปทำกันได้นะครับผมอ่าฟาร์มบอสตัวนี้ได้สบายเลยนะครับแต่ solo queue เนี่ยอาจจะยากหน่อยนะเพราะโดน nerf เรื่องการเอ่อเรื่องการ heal เลือดมานะผมนี่แล้วก็ skill หนีด้วยก็มีนะผมนี่ skill กด Q นะเราก็สามารถออกมาจาก การโจมตีของบอสได้นะผมอ่าถ้าเราเลือดแบบเราอยากจะแบบรีเลือดอะไรพวกเนี้ยนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า skill C ตบไป โอเค อ่าตัวนี้ระเบิดอีกแล้วต้มมา โอเคตีบอสไปนะผม โอ้ยมีคนนึงมามีคนนึงมาตีแต่ผมลืมลืมไม่ได้รับ add เขา นะครับ โอเคอ่ะอันนี้ไม่โดนนะเนี่ยอันนี้จับไม่โดนนะครับ โอ้ยโอ้ย ปุ๊บนะผมตีไปตีไปเฮ้ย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 เลือดจะหมดเลือดจะหมด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดจะหมดนะผมเลือดจะหมดเลือดจะหมด อืม เดี๋ยวขอตัวพักก่อนเลย เดี๋ยวผมต้องจับนะผมจับให้โดนนะเฮ้ยจับตัวนี้ก็ได้นะผมขอจับเพิ่มเลือดหน่อยโอเค สองสามสี่ห้าเฮ้ยผมโดนจับ skill R มายังยังยัง โอเคตีบอสนะผมจับบอสอ่ะไม่โดนบอสอีกนะครับเลือดจะเพิ่มไหมล่ะ โอเควิ่งนะผมวิ่งหลบวิ่งหลบอุ้ยโดนโดนบอสตี จุ๊บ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 ตีไปตีไปตีไปจับจับปุ๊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 บเพิ่มเลือดนะผมอ่าใช้ skill R เพิ่มเลือดนะ ฮึบฮึบอ่ะโอเคโดนผมโดนละโดนมอนอุ้ยอุ้ยขอตีบอสหน่อยโอเคนะผม drop แล้วนะตอนนี้โอ้โห อ่านะครับ พอมีเพื่อนตีก็ดีอย่างนี้นะครับผมอ่า เมื่อกี้ drop เป็นอะไรผมสังเกตไม่ทันนะครับขอให้เป็นอันใหม่นะ อ่าเป็น item ใหม่นะผม เฮ้ยได้ของเดิมแน่เลยนะครับผมอันนี้นะ หืม เซ็งเลยนะฮะเออ โอ้ยากเลยในทีนี้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการสู้บอสนะครับ ก็แนะนำให้มาเออจริงๆแนะนำต้องเนี่ยเราจะเก็บ กล่องได้นะผมต้องเป็นคนเท่านั้นด้วยนะเดี๋ยวดูก่อนนะ ปึ๊บ โอเคนะต้องเป็นคนนะผมเอ้ยอะไรเนี่ย อ่าแล้ว skill R เขาเนี่ยนะผมมันดูดเลือดนะนี่ นะผมก็ ปึ๊บเนี่ยเราดูนะผมใช้ skill นะผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเลือดลดไปเยอะมากเลยนะสำหรับบอสนะเนี่ย ดูนะผม ก็แนะนำให้ใช้ขวานนะผม ในการทำ skill ใส่บอสอ่า โอเคนะครับเราก็ต้องกลับร่างเป็นคนนะผมกด skill ulti ไปก่อน ulti เราก็จริงๆก็ดูดเลือดนะผมถ้าโดนนะ อ่า นี่นะผมตัวที่ไคจูไม่สามารถเพิ่มเลือดได้เพราะว่าไคจู หมายเลขสิบเนี่ยมี skill ดูดเลือดอยู่แล้วนะผมก็เลยดูดไม่ได้แล้วก็ตัวกล่องนะต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นถึงจะเก็บแนะนำให้หา buff ที่มันเป็นรูปหมัดนะผมก่อนตีนะซึ่งผมลืมไปนะผมนี่ไงอันนี้นะผม buff อันนี้เลย นะครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับสอน สอนวิธีฟาร์ม ตัวของวัตถุดิบ craft อาวุธใหม่นะผมตัวบอสนี่ก็จะจะ drop ทุกอันเลยยกเว้นตัวของ ไอ้ นี่นะผม Beast Horn เนี่ยตัวบอสบอสตัวนี้จะไม่ได้ drop นะผมนอกนั้นบอส drop หมดเลยนะหกชิ้นนะที่จะเอาไว้ craft ตัวอาวุธใหม่ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ จุดเกิดบอสนะผมแล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่ใช้ craft อาวุธใหม่คลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้ะ ไว้เจอคลิปต่อไป นะจ๊ะไปละจ้า